แต่น้ำใสเนาะ
ใสมากครับ กลับกันดีกว่า ทุกคนครับ ในวันที่เราอยากเที่ยว เราก็ไม่ได้เที่ยว ในวันที่เราอยากได้รับบรรยากาศที่สดชื่น เราก็ไม่ได้ คลิปนี้a nay nad จะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศนั้นกันครับ หลังจากที่ไหว้และขอพรกันเสร็จแล้วนะครับ บริเวณด้านหลังของศาลพันท้ายนรสิงห์จะมีแหล่งศึกษาความรู้ทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งทะเลนะครับ และที่นี่ก็คือ ศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติป่าชายเลนศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ ทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บรรยากาศดีมากนะครับ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ป่าโกงกางครับ อ๋อมีนกด้วย ป่าโกงกางเยอะมากเลยครับทุกคน ทุกคนตรงนี้ก็คือวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่คือบริเวณป่าโกงกางนะครับดูครับ แต่ผมคงเดินเข้าไปไม่สุดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ป่าไม้เต็มเลยครับร่มรื่นมากครับ มาทำบุญแล้วก็มา เดินตรงนี้สงบมากเลยนะครับ ไม้โกงกาง ตรงนี้จะเป็นพื้นปูนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น รูล่าครับ ตรงนี้เหมือนว่า โอ้ทุกคน จุดเริ่มต้น เดินไปนี้ก็คงจะไกลนะครับ ตรงนี้มีสองทาง ไปทางไหนดีกันแน่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าโกงกางเลยนะครับ ที่บริเวณวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ตรงนี้เราทำบุญเสร็จเราก็มาเดินรับบรรยากาศเย็นๆกับบรรยากาศป่าโกงกางนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูข้างหลังครับ นี่ครับ เงียบมากครับร่มรื่น ตอนนี้เขาน่าจะปิด 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ 16:10 น.อีก 40 นาทีเขาจะปิดแล้ว นี่เป็นอะไรครับ เป็นฐานที่ 3 ไม่รู้เดินไปจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะครับเนี่ย เราจะเดินไปไหน เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้านะครับ มีอะไรบ้าง ไปเหมือนลึกเข้าไปนะครับ เหมือนจะสิ้นสุดแล้ว ตรงนั้นจะเป็นทางออกแล้วครับ
แต่น้ำใสเนาะ
ใสมากครับ
น้ำทะเลอะ
นี้ไม้โกงกางนะครับ
ไม้โกงกาง
เยอะมากเลยครับทุกคนไม้โกงกางทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะครับโอ้ นี่เราเดินย้อนกลับไปนะครับ ไม่รู้จะสุดสิ้นสุดที่ไหนแล้วเรา กลับกันดีกว่า